สวัสดีครับผมเเพะข่อยจำผมได้หรือเปล่าหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นอย่างยาวนานหลายปี <laughs> คิดถึงผมบ้างหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันก็แค่ไม่กี่เดือนเองนะกูพูดเวอร์ไปหน่อยซึ่งในคราวนี้มีการอัปเดตใหม่ที่เป็น patch เกี่ยวกับอ่าโลก apocalypse เหมือนในหนังเรื่อง Mad Max นะครับนะที่มันก๊อปเเพะข่อยนะฮะเอ้ยไม่ใช่หรอกเเพะข่อยก๊อปเขาแต่ก็นั่นแหละเกมนี้มันก๊อปทุกอย่างอยู่แล้วมาดูกันว่าเเพะข่อยถ้าอยู่ในโลกของ apocalypse ที่โลกทั้งโลกนั้นแทบจะไม่มีน้ำโลกทั้งโลกเป็นทะเลทรายโลกทั้งโลกไม่มีต้นไม้จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เอาละครับตอนนี้ เราอยู่ในโลก simulator อีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นโลก simulator ที่เราอยู่ในโลก apocalypse ที่มีแต่ทะเลทราย และความแห้งแล้ง โอ้ และนี่คือผมเอง ผมคือเเพะข่อย ที่ต้องเอาตัวรอดอยู่ในเมืองเมืองนี้ ผมใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวผมไม่มีความรัก ผมไม่มีความปรารถนาสิ่งใด สิ่งเดียวที่ผมต้องทำในโลกใบนี้คือการเอาตัวรอด และมันเป็นหนทางที่อะ อะ โอ้ย ชิบหายแล้วโอ้รถกู โอ้ ไม่ดีแล้วหาที่หลบอะจิ๊บ หลบในตู้เย็น ตุ้มอ้า โอ้ย โอ้ย มวยอืมอ้ออืมอ้า ประตูที่ห้าสิบห้า เอาแหละทำไมมันมืดจังเลยวะเนี่ยเออ ฮัลโหล มีใครอยู่ข้างนอกไหมเปิดประตูให้หน่อย สงสัยต้องใช้หัวกูแล้วแหละเอ๊ะ อะ เอ๊ะโอ้เชิดโอ้โอเคเห็นแสงสว่างสักทีอ่ะเต้นหน่อยคลายเครียดเย่อ่ะเย่อ๋อถึงแล้วโอเคแล้วตอนนี้ฉันอยู่ไหนเนี่ยเอออันนี้คือประตูที่ห้าสิบห้าคืออะไรเราจะต้องทำอะไรเพื่อให้ประตูเปิดฮัลโหลมีใครอยู่ในนั้นบ่เอาละในโลกใบนี้แสนจะกว้างใหญ่ไพศาลแล้วหน้ากูเหมือนกับ หน้ากูโคตรเหียกเลยอ่ะกูอยากกลับเป็นเเพะข่อยเหมือนเดิมอ่ะเเพะข่อยที่หน้าตาหล่อเหลาอ่ะเราอยู่ในโลกของอโพคาลิปส์วันสิ้นโลกได้มาถึงแล้วเราจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ที่นี่นะครับนะโอเคเอาล่ะเราจะตั้งแคมป์กันนะฮะอ่าโอเคในวันแรกเราจะตั้งแคมป์ตรงนี้นี่คือจุดอ่ายุทธศาสตร์ของเราเป็นเหมือนบ้านของเราเราต้องปกป้องประตูที่ห้าสิบห้านี่ เฮ้ยผมสามารถใช้เสียงแพะของผมเรียกรถได้เว้ยเฮ้ย ก็ดูโคตรเจ๋งโอ้ไอรถของฉันเอาล่ะต่อมาเราต้องไปเสาดาวเทียมนะฮะโอเคเอาล่ะไปยังไงนะครับโอ้โห ชีวิตนี้นะครับนะเราไม่ต้องเดินแล้วอ้า อ้า อะ กูขับรถไม่ค่อยเก่งโทษทีเฮ้ยท่านผู้ชมมีคนด้วยเฮ้ยพวกเฮ้ยเฮ้ยอะมึงจะถอยหลังมาชนกูทำไมวะเนี่ยโอ้ยชีวิตโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนด้วยเฮ้ย เฮ้ยพี่มีมนุษย์ด้วยนะครับนะไม่สนใจกูด้วย เดินตามมันดูดิ
โอ้ยไอ้แพะโง่แกไม่ควรจะอยู่ที่นี่นะเว้ย
หมายความว่ายังไงวะผมคือแมดแม็กด้วยตัวละครเอกของที่นี่ชนแม่งเลยนี่แน่พูดมาก
โอ้ยเจ้าแพะมาดิมา
กุ๊ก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 พ่อมึงดิ นี่โอเคเอาละหาวิธีขึ้นไปเอาจริงจังละคราวนี้เราต้องขึ้นไปให้ได้ ลงจากรถเออโอเคเฮ้ยพี่เสาสัญญาณนี่เจ๋งดีนะพี่นะ
อืมก็เจ๋งดีเหมือนกัน
ไปมึงลงไปพูดมากโอเคเอาละต้องเปิดประตูเอ้ยไม่ใช่ต้องเปิดดาวเทียมก่อนนะฮะเพื่อทำให้เอ่อการส่งสัญญาณได้ทั่วถึงนะครับเราจะได้รู้ว่าเราอยู่จุดไหนของโลกแห่งอโพคาลิปส์นี่นะฮะเอาล่ะนะครับตอนนี้โอ้โหเฮ้ยท่านผู้ชมดูมีรถเต็มไปมากมายเลยเกมเเพะข่อยทำไม่เหมือนเดิมเลยสักอย่างดูดิดูดูดูอุ้ยอุ้ยมีแรดด้วยอ่ะโอ้โหไอ้รถนี่โอ้โหเฮ้ยรถเจ๋งว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันล่าเรามาวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแรดชน <laughs> เฮ้ยโคตรเจ๋งเอ้ยสวัสดีเจ้าแรดอ่ะมึงชนกูทำไมเนี่ยอ่ะโอเคท่านผู้ชมเราไปสำรวจที่อื่นต่อกันดีกว่านะครับรู้สึกว่า จะมีหลายจุดมากให้เราสำรวจนะครับแล้วนี่คืออะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยพี่มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ยแล้วพี่เขาเป็นไรอ่ะเฮ้ยทำไมพี่หน้าตาเขาเป็นอย่างเงี้ย
ข้าเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ฉันเพราะฉันติดเชื้อกัมมันตรังสีก่อนที่โรคนั้นจะเปลี่ยนแปลงเป็นแบบนี้
มันในหนังเรื่อง Fallout อ่ะพี่
ใช่แล้ว
โอเคพี่เดี๋ยวผมช่วยพี่เองนะเดี๋ยวผมจะเอาพี่ไปรักษา
โรคนี้มันไม่มีรักษาหรอกไอ้หนู
หนูพ่อมึงดิกูเป็นแพะมึงมานี่เลยมาดิ เดี๋ยวกูจะพามึงไปขี่รถอ้าวขี่ไม่ได้ว่ะเฮ้ยเอ้าอุ้ยท่านผู้ชมดูมันเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ดูแขนมันยาวท่านผู้ชมมึงมาดิไปมึงมาดินี่เก็บไว้ในกระเป๋านะครับ <laughs> เก็บไว้ในกล่องนะครับนะเออกล่องหลังรถเรา <laughs> มันเก็บได้ด้วยท่านผู้ชมโคตรบ้าเลยนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยเกมนี้
โอ้ยมึงทำอะไรเนี่ย
เอาล่ะแล้วต่อมาเราจะมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองใหญ่นะครับนะที่เคยเป็น นิวยอร์กนะฮะซึ่งเมืองนี้โอ้โหเต็มไปด้วยสิ่งของมากมายแล้วนี่คืออะไรอ่ะพี่ผมขอซื้อของได้บอน
ายมีอะไรมาแลกไหมล่ะห้าร้อย
มีครับพี่อ้าว โอเคอ้าวปิดร้านหนีกูเลย นี่กูซื้อราคาแพงเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยเอาละอ่ะเอาเป็นว่าเรามาดูดีกว่านะครับอันนี้คืออะไร
โอ้จุดจบใกล้มาถึงแล้วอีกไม่นานโลกก็จะแตก
พี่พูดอะไรอ่ะ
ฉันจะบอกให้นะว่าโลกเนี่ยมันกำลังจะเกิดนิวเคลียร์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งถ้านายไม่หาที่หลบในบังเกอร์นายจะตายตายเหมือนกับคนที่อยู่ข้างนอกนี่
พี่พูดจริงเหรอ
มาแล้ว
โอเคเก็บไว้พอเป็นความรู้โอเคแล้วนี่คืออะไรอ้าวไอ้มนุษย์กลายพันธุ์อีกแล้ว
โอ้ฉันจะไปอยู่ที่ไหนดีวันนี้ ไม่มีใครต้อนรับฉันเลยฉันเพิ่งมาถึง
นี่ กูก็ไม่ชอบเหมือนกัน แต่ดูแล้วเหมือนตัวผมก็เป็นมนุษย์กลายพันธุ์เหมือนกันนะเนี่ยแล้วต่อมานี่คืออะไรอ่ะอ่ะนี่นี่คืออะไร โอ้ ท่านผู้ชมผมสามารถสร้างร่างคนดิ้งได้นะครับ โคตรเจ๋งมีแพะข่อยสองตัวสามตัวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้ากูเอาไอ้มนุษย์กลายพันธุ์นี่มาก็ก๊อปได้เหมือนกันเหรอ นี่ ว้าว ดูมนุษย์กลายพันธุ์สองตัวแต่อีกตัวหนึ่งนะครับเดินไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับดูดิ เอาละครับท่านผู้ชมต่อมาเราจะเข้าเขตเอ่อพวกที่มันกลายพันธุ์นะครับนะในเมืองนี้จะมีแต่พวกที่มันกลายพันธุ์โอเคตะกี้กูชนใครไม่รู้กูโทษทีนะพี่เขาน่าจะตายแล้วแหละส่วนมากพวก mutant นะครับจะเป็นพวกที่อ่าค่อนข้างที่จะเป็นคนนิสัยดีนะครับก็คือไม่ทำร้ายใครนะฮะแล้วก็ไม่เหยียดหยามใครด้วย
โอ้แพ้เออฉันไม่ได้เห็นมานานแล้วอ่ะนี่อาหาร
กูไม่กินอย่ามายุ่งกับกูและดูไอ้พวกนี้อือโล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 ช้อปปิ้ง ไอ้พวกนี้กลายพันธุ์หมดทุกคนเลยดูดิมันมี น้ำพุ นะครับที่แบบเป็นน้ำพุกลายพันธุ์เหรอลองเข้าไปดูดิอึ๊บนะครับเกิดอะไรขึ้นอย่าบอกนะว่าตัวกูจะกลายพันธุ์ด้วยเฮ้ยตัวกูกลายพันธุ์ท่านผู้ชม ตัวกูกลายพันธุ์แล้วตอนนี้ไม่มีฟิลเตอร์แล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้ตัวเราได้กลายพันธุ์เป็นที่เรียบร้อยอะไรวะเนี่ยโอเคตอนนี้เรากลายเป็นแพะ mutant อีกตัวดึงไปแล้วนะครับเฮ้ยท่านผู้ชมดูแล้วดูนี่นะอะไรที่ตกลงไปนะครับจะเป็น mutant หมดเลยอ่ะดูดินะครับก็คือถ้าถังตกลงไปก็จะเป็นเนี่ยเป็นถังที่มีแขนขานะฮะโคตรบ้าโคตรบอเลยเอาล่ะต่อมาเราจะโอ้ท่านผู้ชมมี robot ด้วยโลกที่ไอ้แพะข่อยตอนนี้ที่อยู่เนี่ยในโลกที่เป็น apocalypse ผมว่าน่าจะผ่านไปประมาณร้อยปีสองร้อยปีได้แล้วนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็น เขาด้านหน้าผมปะ มันมีกล่องอยู่ใช่ไหมท่านผู้ชมคิดว่าแพะอย่างผมจะสามารถขับมอไซค์นี้ปีนขึ้นไปได้ปะ ถอยถอยถอยแล้วจากนั้นก็ ไปยับ อ่ะ ไม่ได้ว่ะเฮ้ยเฮงซวยจริงๆเลยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรดิเฮ้ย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 นี่ไงพวกโจรที่ผมบอกท่านผู้ชมพวกโจรพวกโจรพวกโจรว่ะพวกโจรว่ะดูดิมันขอบตาดำเอ้ยมันขับรถชนกันด้วยไอ้ช่วยด้วยเอ้ยอย่ามายุ่งกับแพ็คคอยด้วยอย่ามายุ่งกับแพ็คคอยโอ้โหดูรถมันดิดูรถมันดิเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีจับรถมันลากลากโอ้โหมึงมึงดูถูกแพ้ข่อยเกินไปแล้วแพ้ข่อยอยู่รอดทุกยุคทุกสมัยแล้วเว้ย นี่เรียบร้อยนะครับนะทำอะไรไม่ได้นี่แล้วก็ไอ้ด้านบนมึงเกาะทำไมเนี่ยนี่กูขับแทนแม่งเลยโอเคเราจะลองขับรถนี้ดูนะฮะ นะครับมันมันดีกว่ายังไงวะเนี่ยนะฮะโอเคนี่ขับไปชนคนปกติไปนะครับ ต้มตาย กับระเบิดตูมเรียบร้อยเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมานะครับผมสงสัยเหมือนกันว่าถ้าสมมติตัวเราติดไฟนะครับแล้วรถเราติดไฟล่ะจะเกิดอะไรขึ้นเราจะเป็น Ghost Rider หรือเปล่าว้าวท่านผู้ชมเราเป็น Ghost Rider อ่ะโอเคมาภารกิจต่อไป เราจะต้องสำรวจอะไรนะครับไอหมอนี่คือทำอะไรอ่ะมันกำลังจะปลูกนะครับหาวิธีปลูกต้นไม้ใช่ไหมพี่แล้วดูไอ้นี่ดูเป็นคนที่แบบปกติที่สุดนะครับเท่าที่ผมเคยเจอมามันเหมือนสตีฟในโลก Minecraft เลยว่ะเอ่อผมจะช่วยพี่ทำยังไงอ่ะอ่ะผมจะทำอ่ะอุ้ยใช่จริงๆด้วยนะครับสตีฟในโลก Minecraft จริงๆด้วยเอ้าไม่อยากจะเชื่อกูเดาถูกเอ้าโอเคมาพี่เดี๋ยวผมสร้างบล็อกให้นะพี่นะขุดต่อไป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 อ่ะพี่โอเคยัง
อุ้ยปะโถยมากวนฉันตอนนี้ฉันเบื่อแล้วขี้เกียจด้วย
เอาอะไรวะ เอาคืออะไรเอาให้กูขุดต่อไปแล้วกันเอา
Three hours later.
อ่ะกูใช้เวลาขุดนานมากให้กูขุดทำไมก่อนเนี่ยอ่ะโอเค เรียบร้อยในที่สุดเอ้ากูโดนดูด กูโดนดูดอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นะครับเอ้าเออเออกดล็อกอะไรสักอย่างอ่ะอ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยกูโดนดูดกูโดนดูดกูโดนดูดไอ้ไหว โอ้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 ช่วยด้วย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  หนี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 นี่แม่งดูดทุกอย่างเลยโอเค นะครับเป็นเหมือน หลุมดูดอากาศนะครับแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยผมได้เฮ้ยเอาเอาเอาแล้วไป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 มันคือมันคือรองเท้าขุดเจาะนะครับนะพี่สตีฟผมทำให้พี่แล้วนะพี่นะ
อืมขอบใจมากไอ้หนู
แล้วก็นี่อ่ะ โอ้ ไปแล้วนะครับ โชคดีนะพี่นะแล้วต่อมาผมเปลี่ยน skin ใหม่ได้ไหมอ๋อนี่ไงเปลี่ยนได้ดี เป็นแพะสว่างสดใสเหมือนเดิมดีกว่าน่าแพะคอย
อ่ะแล้วต่อมาเราจะไปบุกลังโจรนะครับก่อนจบ อี พี แรก อี พี นี้โอเคนี่รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนลังโจรหรือเปล่าไม่รู้อุ้ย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 อ่ะโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เชี่ยมันมีระบบป้องกันสูงเลยว่ะท่านผู้ชมดูดิเฮ้ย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 นี่เป็นไงอ้าวเกิดอะไรขึ้นอ้าวทำไม อ้าว คืออะไรวะลังโจรพังแล้วนะครับไฟฟ้ามึงคือกากแท้ลังโจร
โอ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะโอ้ยซ่อมยังไงดีวะเนี่ย
โคตรกากเอาล่ะฉันจะยึดที่นี่เองพวกแกเสร็จฉันอันนี้คือเราต้องทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอืมอืมพังที่นี่ทิ้งก่อน โอเค เอาล่ะช็อตช็อต อึ๊บอ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมเราต้องไปพังเครือข่ายของไอ้พวกโจรที่อยู่ในละแวกแถวนี้นะครับนะซึ่งก็น่าจะเยอะพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเราก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับเเพะข่อยกับดินแดนใหม่ที่ไม่รู้จักดินแดน Apocalypse Badland